สวัสดีค่ะ โอเค เจอกันกับคลิป เสื้อต่อดอกไม่ตัดไหมนะคะ ตัวนี้จะเป็นคลิปที่ 1นะคะ คลิปที่ 1คลิปที่ 1ก็คือให้เพื่อน ขึ้นห่วงแล้วก็ถักโซ่8ขึ้นไปนะคะ ถักโซ่8ขึ้นไป นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมนี่คือหมายความว่าให้คุณจิ้มลงไป ในโซ่แรกของคุณนะคะ แล้วคุณก็เกี่ยวไหมให้มันเป็นวงกลมอะค่ะ เกี่ยวอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเป็นวงกลมอย่างนี้ปุ๊บ เกี่ยวกลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ดึงหน่อยนะ เสร็จแล้วคุณก็ ขึ้นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4แบบนี้นะคะ แล้วก็พันไหม2ครั้งค่ะ แบบนี้ พันไหม2ครั้งนะ แล้วคุณก็จิ้มลงไปในรูตรงกลางนี่แหละ เกี่ยวไหมมา แล้วก็ปลดทีละ2นะคะ ยังไม่ปลดหมดนะ ปลดทีละ2 2ครั้ง 1 2อ๋อ อันนี้ปลด เสร็จ2ครั้งแล้วก็ปลดอีกรอบหนึ่งค่ะ ปลดอีกรอบคือหมายถึงเกี่ยวใหม่แล้วก็ปลดอีกรอบคือปลดหมดนั่นแหละ แบบนี้ เห็นไหมคะ ระหว่างนี้คุณก็เก็บปลายไหมสอดเข้าไปในแนวลายแนวถักของเราไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ อันนี้ได้แล้วนะคะ1กลีบแล้วนะ ก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เห็นไหมคะ แล้วก็พันไหม2รอบแบบนี้ แบบนี้นะคะ2รอบแล้วคุณก็ นี่จิ้มลงไปในรู โซ่นะ เกี่ยวไหมมา เสร็จแล้วก็ปลด2ครั้ง2ห่วงค่ะ1ปลด2ห่วง2ครั้ง2อันนี้2ห่วงตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งปลดหมดนะคะ อย่าเพิ่งนะ ก็เกี่ยวไหมอีก2ครั้งค่ะพันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปในรูโซ่ เกี่ยวไหมกลับมาแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ปลด2ห่วง2ครั้ง นี่เห็นไหม แล้วตรงนี้มันก็จะมี3ห่วงใช่ไหมคะ ก็เกี่ยวไหมแล้วปลดหมดเลยค่ะ นี่ ได้แล้ว ได้2กลีบแล้วนะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้ แล้วคุณก็พันไหม2ครั้งค่ะ2ครั้งแล้วคุณก็ทำแบบเมื่อกี้นั่นแหละ จิ้มลงไปในรูโซ่คุณก็เกี่ยวไหมมาแล้วคุณก็ปลด2ห่วง2ครั้งอย่าเพิ่งปลดหมดนะ เพราะคุณต้องพันไหมอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมได้2ห่วงก็พันไหม2ครั้งแบบนี้ แล้วก็จิ้มลงไปในรูโซ่ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมเข้ามาข้ามมาอย่างนี้แล้วก็ปลด2ห่วง ก็ปลด2ห่วงอีกครั้งนึงเกี่ยวพันไหมด้วยนะมันจะมี3อย่างนี้คุณก็พันไหมแล้วคุณก็ ปลดหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้นดอกขึ้นกลีบของเรานะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้ เห็นไหมจ๊ะเสร็จแล้วคุณก็พันไหมเหมือนเดิมค่ะทำแบบเมื่อกี้ค่ะทำแบบนี้ไปให้ได้ครบ12กลีบนะคะ นับกลีบแรกอยู่นะ1 2 3ทีนี้ก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่ละก็10เหลืออีก9 10 11 12เหลืออีก9กลีบนะคะคุณก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ครบ12นะคะ แบบนี้ไป เรื่อยๆอ้าว2ครั้งนะคะอย่าลืมนะอย่าเพิ่งปลดนะคะ2นี่มันต้องมี3ห่วงอย่างนี้ปุ๊บคุณถึงจะเกี่ยวไหมแล้วคุณก็ปลดหมดเลยแบบนี้ เห็นไหมคะโซ่5ค่ะ3 4 5ถึงบอกว่าค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะเราจะโตไปด้วยกันนะคะ ก้อยไม่รีบหรอกเพราะว่าก้อยก็มี อีกหลายลายไว้ที่ค้างไว้มันก็ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เราใจร้อนเราไม่ใช่ใจร้อนคือเราอยากจะทำคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆถัก เคลียร์ทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราไม่ได้ทำสักทีมันก็คาใจไง ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำตั้งแต่แรกเราก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าอันนี้มันไม่มีใครมาบังคับเรานะ พูดถึงอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะทำเมื่อไหร่นั่นแหละ เท่านั้นเองนะคะนี่โซ่ฮะก็เพื่อนก็ถักไปแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆให้ครบ12กลีบนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะจบเชื่อมแถวแล้วเราจะถักต่อดอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันได้ยังไง นะคะ ค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะสำหรับ การถักเสื้อต่อดอกแบบไม่ตัดไหมหลังจากที่เพื่อนๆถักได้ จนถึงกลีบที่12แล้วนะคะเห็นไหม2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เห็นไหม12เป็นดอกไม้แบบนี้ ทีนี้จบแถวจบยังไงดีก็ตรงนี้ถักได้กลีบที่12กลีบสุดท้ายแล้วไม่ต้องโซ่5นะคะ ไม่ต้องโซ่5แต่ให้คุณขึ้นโซ่2ค่ะ1 2แบบนี้ นะคะให้แต่คุณขึ้นโซ่2แบบนี้เฉพาะดอกแรกนะคะเฉพาะดอกแรกดอกนี้เท่านั้นที่จะเป็น โซ่2นะคะ ดอกอื่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยทำตามกันไปนะคะ จะทำเลยไม่บอกเพื่อนเลย <laughs> ขึ้นโซ่2ปุ๊บก็พันเข็ม2ครั้งแบบนี้นะ แบบนี้นะคะแล้วคุณก็เนี่ยจิ้มลงมาในเนี่ย ในโซ่เนี่ยค่ะเนี่ยกลีบแรกอะจิ้มเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยนะเห็นไหมแล้วคุณก็เกี่ยวไหมมา แบบนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็ปลด ไม่ต้องดึงมาเยอะค่ะแต่ว่าคือให้คุณปลดทีละ2อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปลดหมดเลย แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะในการจบ แถวแรกของเราแถวแรกดอกแรกของเรานะคะ เดี๋ยวก้อยขอทำ marker ไปนิดนึงคือก็จะเป็นอะไรที่แบบว่านิดๆหน่อยๆที่เรากลัวเราจะลืมเราก็ทำ mark ไว้ <laughs> จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยตรงนี้จะเป็น ดอกแรกแล้วก็เป็นดอกที่ เป็นกลีบที่เราเชื่อมแถวแบบนี้ไว้ นะคะ พอเรา ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็ไม่ต้อง mark ก็ได้นะแต่เกิดแต่ก้อยถนัดแบบนี้เสร็จปุ๊บ คุณก็ โซ่6ค่ะขึ้นโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นี่แบบนี้นะ เสร็จแล้ว ข้ามมากลีบถัดไปแบบนี้ค่ะให้คุณ X ลงไป ก็คือจิ้มลงไปในโซ่นี่แหละแล้วคุณก็เกี่ยวไหมมาถัก X อะ แบบนี้ นี่ เห็นปะคะมันก็จะมีแบบนี้ออกมาแล้วคุณก็โซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วคุณก็ถัก X ลงไปในกลีบดอกถัดไปแบบนี้ แบบนี้ อันนี้ได้2แล้วนะ2แล้วนะ เสร็จแล้วก็โซ่6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6แล้วคุณก็ X ลงใน ดอกถัดไป กลีบ แบบนี้1 2 3ได้3อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วคุณก็ X ลงไป อันนี้เอาเดี๋ยวก่อนนะก้อย เอาเดี๋ยวต่อกันนะคะ อันนี้ คือ ในดอกแรกนะคะ ดอกแรกหมายถึงดอกนี้แหละ มันจะมีแบบที่เราจะเชื่อมด้วยเชื่อมกลีบระหว่างกลีบเนี่ยด้วยโซ่6เนี่ย สี่ครั้งนะคะ หมายถึงเฉพาะดอกแรกนะคะ ก็คือเพื่อนก็ดูว่าของเราครบ4ครั้งไหมหมายถึงโซ่6ตรงนี้แล้วคุณก็มา x ในกลีบถัดไปตรงนี้แล้วก็โซ่6แล้วก็ x ในกลีบถัดไปโซ่6แล้วก็ x ลงในกลีบถัดไปแล้วก็โซ่6แล้วก็ x คือ4ครั้งนะคะก็ดูนะคะว่าเราทำครบไหมก็คือ อย่างนี้1เนี่ยจับขึ้นมา1นี่เริ่มต้นนะ1 2 3 4นี่ คือ4นะคะเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้ ตัวนี้นี่เราก็จะเริ่มถักดอกที่2คุณให้ขึ้น โซ่21โซ่นะคะ21โซ่ นะคะ อันนี้คือ ได้ดอกแรกแล้วนะคะดอกแรกของเรา